ขอโอกาสพระอาจารย์จันทร์ครับ แล้วก็พระสงฆ์ครับ เราก็มาต่อใน ช่วงที่สอง เป็นการบรรยายที่นานนะ แต่มันจบไม่ได้ ถ้าจบ มันจะคาเยอะเลยค้างคาเลย ท่านก็ได้เห็นมาแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ที่ มีสติ ในขณะ วินาทีก่อนจะตาย ขณะนั้นเนี่ย ความกลัวความตกใจความฟุ้งซ่านหรืออะไรเนี่ยจะไม่มีเลย ทุกอย่างจะสงบแล้วก็ทำแต่ละอย่าง แต่ละขณะไปตรงหน้าตรงหน้า เหมือนกับ มีสติดำรงอยู่เพื่อสภาวะตรงหน้าเท่านั้นเอง ไม่คิดไปข้างหน้าไม่คิดไปข้างหลัง ผมยังจำได้วันหนึ่งที่ไปเข้าคอร์สหลังจากนั้น เล่าเรื่องนี้ให้คุณแม่สิริฟังท่านก็ยังบอกว่าท่านถามผมว่ากลัวไหม คิดถึงบ้านไหม คิดถึง คุณแม่ไหมคิดถึงครอบครัวไหมคิดถึงอะไรไหมผมบอกผมไม่ได้คิดถึงอะไรเลย ไม่ได้กลัวด้วยไม่ใช่แปลว่าไม่กลัวหรอกแต่มันไม่ได้ไปถึงตรงนั้นน่ะ มันอยู่แค่ตรงนั้นตรงนั้นตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าไปเรื่อยทำอะไรไปอ่ะ มันเอะใจขึ้นมาตั้งแต่ปัดไอ้นั่นไม่โดนแล้วก็ ทำไมเราไม่ตกใจ ส่วนคำตอบที่ว่าทำไมภาพเหตุการณ์จึงช้าลงเนี่ย ผมก็ไม่ได้อธิบายท่านฟังอ่ะแต่ว่าถ้าอธิบายจะยืดยาวเกินไปเอาไว้โอกาสหน้านะโอกาสหน้าที่มาเข้าคอร์สที่ยาวกว่านี้ และมีโอกาสพูดเรื่องที่มันลึกลงไปเนี่ยค่อยเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ทีนี้ท่านก็ได้เห็นต่อมาว่า ผู้ที่มีสติ ถ้าตายไปจริงๆมีความสุข นะก็คือสุคติภูมิเป็นอันหวังได้ มาถึงต่อมา ถ้าจะตายจริงๆเกิดสติแตก ทุคติภูมิเป็นอันหวังได้เช่นกันคือแย่แน่นะพูดกันภาษาง่ายๆตายแน่ พอขยับมาอีกหน่อยหนึ่ง ผู้ที่ฝึก มาพอสมควร จิตเริ่มเข้าใจจิตเริ่มเรียนรู้ นะ ว่าอืมถ้าสิ่งกายเนี่ยเป็นทุกข์ก็ไม่ยึดถือกายเพราะจิตเห็นด้วยความจริง เห็นตามความเป็นจริงแล้วว่า ร่างนี้กายนี้เนี่ยก็มีไว้ใช้เป็นของยืมใช้บนโลกเท่านั้นเอง เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจากไป พอเกิดการที่ควบคุมอะไรไม่ได้เนี่ยก็จึงปล่อย นะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นโอ้ยังไม่อยากตายเลยถ้าอย่างนั้นทุกข์จะพุ่งปี๊ดเลยนะครับ ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นั้นปุ๊บจิตเห็นแล้วว่าควบคุมไม่ได้แล้วก็ปล่อย ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็กลับมา ดูแลตัวเอง เราก็จะเห็นมาเป็นลำดับ ทีนี้พวกท่านที่ฝึกอยู่ก็น่าจะมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่ง ว่าหากเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดกับท่านขึ้นมาบ้าง ก็น่าจะมีสัมมาสติมาประกอบได้ทัน นะครับ ทีนี้พวกเราทั้งหลายเนี่ยที่มานั่งอยู่ตรงนี้ รวมถึงที่ไปไปชวนคนอื่นมารวมถึงคุณปุ๋ยและคณะเจ้าภาพที่ไปชวนคนนี้คนนู้นคนนี้มาแล้วก็มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ หลายคนก็มักจะพูดคำเดียวกันเลยว่าเฮ้ยฉันก็เป็นคนดีของฉันในสังคมอยู่แล้วไม่เคยเบียดไม่เคยเบียนใครนะพ่อแม่ก็ดูแลอย่างดี ทำไมต้องปฏิบัติธรรมด้วยล่ะ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะเขามีไว้ให้พวกอกหักกับล้มละลายนะอย่าไปแย่งที่เขาเลย ผู้หญิงเนี่ยจะมาเข้าคอร์สทีนะหลงทั้งหลบหลบซ่อนๆไม่กล้าบอกใครหรอกว่าจะมาปฏิบัติธรรม เพราะเขาจะมองเป็นประหลาดประหลาดนะบางคนจะลางานก็ไม่กล้าเขียนว่าจะลางานไปปฏิบัติธรรมเพราะเจ้านายจะรู้สึกว่าทำไมเหรอผัวทิ้งเหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยมีเรื่องดีเลยนะ คนเหล่านี้จึง การกลายเป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องหลบหลบซ่อนๆไม่อาจหาญเลยทั้งทั้งที่ควรจะต้องอาจหาญ ควรจะต้องประกาศให้สังคมได้รับรู้ เรามาดูกันว่าที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนดี คนดีๆไม่ต้องปฏิบัติธรรม เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ย เป็นเรื่องจริงๆจากคนจริงๆไม่มีเจตนาใดๆเลยที่จะลบหลู่ดูหมิ่น แต่เพียงแต่ขอนำเรื่องของท่านมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้คนเท่านั้นเอง เพราะบุคคลท่านนั้นคือพ่อของผมเอง พ่อเป็นข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นข้าราชการเกษียณอายุ ท่านเกษียณมาเนี่ยตอนนั้นท่านอายุหกสิบห้าปี ไม่ไม่ใช่เกษียณตอนหกสิบห้านะครับเกษียณมาแล้วตอนที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกห้าปีเนี่ย ท่านเป็นคนที่ชอบขึ้นเขาใหญ่ เดินป่า นะ ท่านเป็นคนที่แข็งแรงมาก ร่างกายกำยำแข็งแรงทีเดียว เป็นคนดีคนหนึ่ง ทั้งโล่ทั้งประกาศอะไรเยอะแยะไปหมด ผมยังจำได้ว่ามีคนเนี่ยเอาของมาให้ที่บ้าน พ่อไล่กลับไปบอกว่า ถ้าอยากจะให้ก็ไปให้ที่ทำงานแล้วก็เอาไปแจกให้คน ลูกน้องลูกน้องใช้หรือกินกันให้หมด ไม่เคยที่จะบาทหนึ่งสลึงหนึ่งที่จะเอาจากของหลวงเลย เป็นคนดีที่สังคมยกย่อง วันที่เกษียณออกมามีงานเลี้ยงมีคนนู้นคนนี้เข้ามานะครับ เป็นคนดี ระหว่างนั้น ระหว่างที่ท่านทำงานท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่ง ไม่ว่าลูกน้องคนไหนจะเข้าปฏิบัติธรรมท่านจะสนับสนุนทุกคน ซื้อชุดขาวให้จองตั๋วให้จองนู่นให้ให้ทุกอย่างเลย นะค่ารถไฟค่าอะไรต่ออะไรให้หมดเลย ถ้าไปปฏิบัติที่กรุงเทพก็จะออกให้หมด ชุดของชุดขาวซื้อให้เสร็จ แต่ท่านไม่เข้าปฏิบัติ ท่านบอกว่าท่านเป็นคนดีอยู่แล้ว ก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะว่าทุกคนก็รู้สึกว่าท่านก็เป็นคนดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านไปตรวจร่างกายตามปกติ ผลออกมาผลเลือดออกมาเป็นที่น่าประหลาดใจสำหรับหมอ เพราะท่านเป็นคนที่ตรวจร่างกายบ่อย แต่ครั้งนี้ ค่าของเม็ดเลือดขาวมันพุ่งขึ้นสูง หมอจึงซักสงสัยว่าท่านน่าจะเป็นมะเร็ง จึงทำการตรวจอย่างละเอียด แล้วก็พบจริงๆด้วยว่าท่านเป็นมะเร็งที่ลำไส้ วันนั้นเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย ท่านไม่รู้เรื่องเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ท่านเดินเข้าไปตรวจร่างกายตามปกติไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น แข็งแรงกำยำล่ำสันปกติกินชีวจิตมาเป็นสิบสิบปี หมอตรวจร่างกายกลับกลายเป็นมะเร็งที่ลำไส้ ท่านไม่ได้กลับออกมา เพราะว่าหมอแอดมิดทันที ทีมหมอเนี่ยจัดเตรียมเพื่อจะผ่าตัดวันรุ่งขึ้นเลย เพราะว่าสงสัยว่าทำไมมะเร็งถึงลุกลามเร็วเหลือเกิน จากนั้นวันรุ่งขึ้น ก็ทำการผ่าตัด ตัดส่วนที่เป็นมะเร็งนั้นออก พวกเราก็ เฝ้ารอ จนกระทั่งช่วงบ่ายเย็นท่านก็ออกมา กลับมาที่ห้อง หลังจากนั้นไม่นานพออาการเริ่มพอแผลเริ่มดีขึ้นท่านก็สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายผู้คนที่ไปเยี่ยมเยียนอย่างปกติ อย่างอารมณ์ดีเลยล่ะ ทุกคนที่ไปเยี่ยมแล้วเวลาออกมานอกห้องมักจะมองหน้ากันแล้วบอกว่าโอ้โห นี่คนไข้มะเร็งเหรอ ทำไมจะจิตใจร่าเริงผ่องใสอย่างนี้ ก็เลยทำให้ครอบครัวนี้รู้สึกสบายใจขึ้น จากนั้น อีกสักระยะหนึ่ง คุณหมอก็เห็นว่าอืมทุกอย่างก็น่าจะโอเค ก็เลยบอกขึ้นมาว่า